Sure, here's a five hundred word YouTube script for a twenty twenty-five Isuzu Panther review, translated into Thai, including detail about exterior, interior, performance, and price. No heading, just a natural flow starting with welcome back. สคริปต์ไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถที่หลายคนรอคอยกับการกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ของ Isuzu Panther รถ เอ็ม พี วี ที่เคยเป็นที่นิยมในอาเซียนโดยเฉพาะในอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ และตอนนี้กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ และสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ สองพันยี่สิบห้า Isuzu Panther มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันมากขึ้น เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมและทันสมัย กระจังหน้าแบบใหม่พร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่เพิ่มความเท่และมีเอกลักษณ์ ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ daylight ทรงเพรียวสวย กันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้สอดรับกับตัวรถ เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตและมั่นใจเมื่อขับขี่ ด้านข้างเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมราวหลังคาและสเก็ตข้างที่ทำให้รถดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างขวางและความสะดวกสบาย Panther ใหม่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คนเบาะหนังคุณภาพดีนุ่มสบายมีช่องแอร์สำหรับทุกแถวระบบอินโฟเทนเมนต์ตรงกลางหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง หก ตัวให้เสียงคมชัดนอกจากนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและคอนโซลหน้ามีดีไซน์ที่ดูทันสมัยใช้งานง่ายพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี ทุกที่นั่งเพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Isuzu Panther ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง ช่วงล่างถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นขับขี่นุ่มนวลเก็บแรงสะเทือนได้ดีและประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนระบบเบรก เอ บี เอส และระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ก็มีให้ครบเพิ่มความปลอดภัยทุกเส้นทาง สำหรับราคาจำหน่ายในไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีภายในที่ครบครันและสมรรถนะที่ดีเยี่ยมก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มของ Isuzu Panther สองพันยี่สิบห้า หากคุณกำลังมองหา M P V สำหรับครอบครัวที่ขับสบายทนทานและดูดีรุ่นนี้คือคำตอบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วย หรือพร้อมเสียงพากย์หรือวิดีโอ mock-up ก็แจ้งได้เลย